คือคุณอยากได้ใบปริญญา ทำไมล่ะ ให้ผมพูดในสิ่งที่สังคมเคยบอกกับคุณ เพิ่มโอกาสที่ได้ทำงาน ให้โอกาสคุณประสบความสำเร็จชีวิตคุณจะได้ไม่เครียดมาก การศึกษานั่นคือกุญแจ และให้ผมพูดในสิ่งที่พ่อแม่เคยบอกกับคุณ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะลูก เพิ่มโอกาสที่ได้ทำงานนะลูก ให้โอกาสที่ลูกจะประสบความสำเร็จ ชีวิตลูกจะได้ไม่เครียดมาก การศึกษานั่นคือกุญแจ แล้วลองมาดูคนกลุ่มนี้ สตีฟ จ็อบส์ ทรัพย์สินสุทธิ 7,000 ล้านดอลลาร์ RIP ริชาร์ด แบรนสัน ทรัพย์สินสุทธิ 4.2 พันล้านดอลลาร์ โอปราห์ วินฟรีทรัพย์สิน 2.7 พันล้านดอลลาร์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก แฮร์รี่ พอต สตีเวน สปีลเบิร์ก บิล เกต ล้วนแล้วแต่ลาออกจากโรงเรียน เรามองมายังคนกลุ่มนี้ คุณได้อะไรบ้าง ไม่มีสักคนที่จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย แต่ทุกคนก็ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็อาจจะเถียงว่า เงินไม่ใช่ตัววัดความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แล้วพวกคุณบางคนนี่กล้าถึงขนาดพูดว่าฉันไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แล้วคุณเรียนเพื่ออะไร ทำงานการกุศล อยากรู้อะไรไหม ลองดูคนเหล่านี้สิ
Jesus, Muhammad, peace be upon him, Socrates, Malcolm, Mother Teresa, Spielberg, Shakespeare, Beethoven, Jesse Owens, Muhammad Ali, Sean Carter, Michael Jeffrey Jordan, Michael Joseph Jackson.
มีใครคนไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่มีการศึกษาบ้างไหม สิ่งที่ผมจะพูดคือ ถ้าสมมุติความสำเร็จมีญาติพี่น้อง งานหนักกับการศึกษาคงเป็นญาติสนิทกัน แต่โรงเรียนคงเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องไกลๆ ถ้าการศึกษาคือกุญแจ โรงเรียนก็คือล็อก เพราะมันพัฒนาสมองคุณได้จนถึงแค่ตอนที่คุณแยกสีเขียวออกจากแดงได้ แม้สมองคุณจะไปเรื่อยๆ แต่คนอื่นก็ยังจะสั่งคุณให้หยุด เพราะว่าถ้าคุณทำตามกฎสอบผ่านยังไงคุณก็เจ๋งอยู่ดี แต่คุณสังเกตหรือเปล่าว่าเฉลยของอาจารย์จะมีแนวคำตอบแล้วถ้าคุณไปตอบนอกเหนือจากแนวนั้นล่ะคำตอบของคุณก็จะผิดทันที แต่พวกเขากลับบอกว่าโรงเรียนจะช่วยเปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้น ไม่มีประโยชน์ที่จะจ่ายเงินเพื่อการศึกษาให้คนโง่ทำไมเหรอ เพราะเขาไม่มีสามัญสำนึกไง จอร์จ บุช ต้องอธิบายเพิ่มไหม การศึกษาคือการจุดประกายความคิดมิใช่แค่ยัดเยียดอะไรลงสมอง และเชื่อผมเถอะ เพราะผมนั้นมีการศึกษาด้วยตัวเอง ผู้ที่ซึ่งเพิ่งรู้สึกตัวหลังจากการผ่านค่ำคืนอันนับไม่ถ้วนในห้องสมุด มีกระทิงแดงช่วยไว้ไม่ให้นอนหลับและกินอีกกระป๋องจนถึงเช้า แล้วก็พลอยให้หลับลงในกองหนังสือที่ราคาแพงระยะจนน่าจะเท่ากับค่าเช่าหอพักต้องนั่งท่องสูตร ข้อมูลวันที่แล้วก็ต้องจดลงไป ครึ่งหนึ่งผมไม่เคยจำได้ และอีกครึ่งหนึ่งผมลืมทันทีหลังจากออกห้องสอบ แล้วก่อนจะเปิดเทอมใหม่ ก็ไปถามคนอื่นดูว่ามีโน้ตของเทอมที่แล้วเก็บไว้บ้างไหม ผมเข้าห้องเรียนเร็วก่อนใครอยู่บ่อยๆ เพียงเพื่อจะหาตำแหน่งที่ผมจะ นอนในห้องโดยที่ไม่ถูกจับได้ เพราะในนั้นเป็นเวลาเดียวที่ผมอยู่ในมหาลัยเพื่อไล่ตามความฝัน แล้วหลังจากปั่นงานโต้รุ่งกันแทบตาย ผมเห็นตัวเองในแถวของนักเรียนสภาพกึ่งซอมบี้ที่กำลังรอส่งงานอยู่แถว นี่อาจเป็นเหตุที่เราเรียกมันว่าเส้นตาย หลังจาก3 ปีแห่งความกดดันและสับสน แม่ที่แสนภูมิใจไม่มางานจบการศึกษาของผมด้วยซ้ำ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนนั้นชั่วร้ายหรือไม่มีอะไรให้คุณ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือให้เข้าถึงแรงจูงใจและกำหนดเป้าหมายของคุณใหม่ซะ เพราะถ้าคุณอยากได้งานทำงานให้คนอื่น แล้วค่อยทำให้ตัวเอง ซึ่งนั่นก็จะผิดพลาดเพราะคุณจะไม่ได้อะไรให้ตัวเองเลย คุณจะได้แต่ทำงานเพื่อคนอื่น ซึ่งมีคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณไม่สร้างฝันของคุณเอง คนอื่นจะจ้างคุณเพื่อไปสร้างฝันของพวกเขาเอง กำหนดนิยามที่คุณมองการศึกษาใหม่ เข้าใจความหมายแท้จริงของมัน การศึกษาไม่ใช่แค่ท่องจำข้อมูลในตำรา หรือข้อคิดเห็นของคนอื่น เพื่อที่จะผ่านสอบไป ดูนี่สิ ปิกัสโซมีการศึกษาด้านศิลปะ เชคสเปียร์มีการศึกษาด้านการเขียนหนังสือ ผู้พันฮาแลนด์แซนเดอร์ก็มีการศึกษาในด้านทอดไก่ KFC ผมเคยเห็นเดวิดแบ็คแฮมยิงลูกฟรีคิก ผมได้เห็นข้างรองเท้า Adidas ของเขากระทบกับลูกบอลในมุมที่ทำให้มันบินพุ่งสู่ท้องฟ้าราวกับเป้าหมายมันคือสวงสวรรค์ แต่เมื่อมันลอยอยู่จุดสูงสุด มันก็หมุนเปลี่ยนทิศทางอย่างใจเขานึก ผมเห็นผู้รักษาประตูได้แต่ยืนนิ่ง ตริตรองในหัวก่อนจะขยับตัว เขาได้แต่นึกในสมองตอนที่ดวงตาเขามองลูกบอลโค้งลงมาอย่างสวยสู่ประตู แล้วถึงพุ่งไปปัด แต่ก็เป็นแค่เศษเสี้ยววินาทีที่ช้าไป ในช่วงที่ลูกบอลจากรองเท้า Adidas พุ่งใส่ตะข่าย อย่างกับเด็กๆที่กลับสู่บ้าน ที่ประเทศผมอยู่ โห่ร้องดีใจกันใหญ่ ผมมองเขายิงแล้วก็ ว้าว มองที่เดวิดแบ็คแฮมสิ มันมีมากกว่าหนึ่งทางในโลกนี้ที่จะเป็นคนมีการศึกษา